อ่าแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือว่า TIPCO มีแนวทางแบบไหนบ้างคะ
ครับก็อย่างนี้ครับในแง่ของอาทิศทางนโยบายการตลาดของทาง TIPCO นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ในแง่ของ Corporate นะครับก็คือในปีนี้เรามีการ launch Corporate Concept ใหม่นะครับก็ที่ใช้ชื่อว่า Every Life Enjoy Natural Goodness นะครับก็คืออ่าทาง TIPCO มุ่งมั่นก็อยากจะให้สิ่งดีๆนะครับแล้วก็เอ่ออยากให้ทุกคนได้happy จากสิ่งดีๆจากธรรมชาตินะครับอันนี้ก็จะเป็นในแง่ของภาพรวมนะครับของทาง Corporate ของทาง TIPCO นะครับแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของการทำการตลาดนะครับในแง่ของน้ำผลไม้นะครับก็ต้องบอกว่าในแง่น้ำผลไม้นะครับก็มีอัตราการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับก็ผู้เล่นทุกๆคนก็พยายามจะ เข้ามานะครับทำการตลาดนะครับทำแบรนด์แคมเปญนะครับทำอีเวนต์ต่างๆนะครับทำโซเชียลทำดิจิทัลต่างๆ เพื่อผลักดันนะครับในแง่ของตลาดน้ำผลไม้ให้เติบโตยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่า ในแง่ผู้บริโภครุ่นใหม่ๆก็อาจจะห่างหายจากการดื่มน้ำผลไม้ไปพอสมควรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางเราเองก็พยายามจะตอบโจทย์ในเรื่องนั้นนะครับ ถ้าพูดถึงกลยุทธ์จริงๆ ก็คือ ในแง่เราเนี่ยเราก็พยายามจะเน้นย้ำไปที่เรื่องของการ consumer centric แหละ ก็คือพยายามจะมุ่งเน้นไปที่ consumer เป็นหลักนะครับ เพื่อตอบโจทย์ของ consumer นะครับว่าในแง่ของเขาเขามี pain point อะไรนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็น จุดที่เราทำ research ในเชิงลึกมานะครับ ก็คือ เนี่ยก็คือผู้บริโภคอาจจะกับน้ำผลไม้กับความหวาน
อ่าใช่ค่ะใช่
กับอะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไร
เพราะเรากลัวอ้วนใช่ไหมคะเพราะว่าเราเป็นหนุ่มสาวที่รักสุขภาพรักการออกกำลังกาย
อืม ใช่ ใช่ครับ ก็อาจจะกลัวเรื่องน้ำตาลนะครับ
ใช่ค่ะ
กลัวเรื่องแบบความหวานเกินไป หรือว่าแม้กระทั่งแคลอรี่
พิชาก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะขึ้นมาปุ๊บก็ขอถามเลยนะคะว่าตามสไตล์งานเป๊ะๆของคุณสุพิชานะคะ TIPCO Less Sweet Select แบบ Zero Say No for Added เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรคะทั้งในเรื่องของ Product แล้วก็แคมเปญค่ะ
ก็อย่างที่เอ่อคุณณัฐวิทย์กล่าวไปนะคะ ทั้งในแง่ของตัว Product แล้วก็งานในวันนี้ที่จัดขึ้นเนี่ยจริงๆอ่ะสาเหตุเอ่อปัจจัยหลักๆของเราก็คือผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเอ่อผู้บริโภคเนี่ยในปัจจุบันมีความต้องการที่เปลี่ยนแปลงมากมายเนาะ
ค่ะ
ยิ่งหลากหลาย generation เนี่ยความต้องการก็ยิ่งหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เทรนด์เดี๋ยวเทรนด์นั้นก็มาเดี๋ยวเทรนด์นี้ก็ไปนะคะ แต่ว่ามีเทรนด์เทรนด์หนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างนับวันยิ่งทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น ก็คือเรื่องของเทรนด์การรักสุขภาพนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าผู้บริโภคปัจจุบันนะคะเวลารวมถึงตัวเราเอง เวลาเอ่อเลือกซื้อเลือกอะไรเงี้ยก็จะมีในเรื่องของการอ่านฉลากมากขึ้น อ่านคู่มือมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นของกินนะคะหรือแบบเอ่ออาหารเครื่องดื่มเนี่ยที่เข้าปากเนี่ยเราก็จะแบบ concern มากยิ่งขึ้น แล้วก็จากการที่เราสำรวจอ่ะเราก็พบว่าบริเวณเอ่อตึกที่เป็นออฟฟิศเนี่ยพวกร้านกาแฟเนี่ยเขาก็เผยมาว่าเอ่อกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้บริโภคหรือลูกค้าปัจจุบันนะคะมักจะสั่งเครื่องดื่มที่ขอหวานน้อยลง ลดน้ำตาลลงหรือแบบหวานน้อย บางคนก็คือไม่หวานเลยนะคะ
จริงมากๆค่ะ
ดังนั้นในส่วนของตัว TIPCO เองเนี่ยที่เราแบบค่อนข้างมีความความรู้ความเข้าใจในแง่ของตลาดน้ำผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มมาอย่างยาวนานเนี่ยเราก็เลยคิดว่าตรงนี้เราอยากจะเจาะตอบโจทย์ผู้บริโภคที่มีในเรื่องการ concern เรื่องน้ำตาลเรื่องแคลอรี่นะคะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของตัว Product ตัวนี้นะคะก็คือเป็น TIPCO Apple Less Sweet นะคะก็คือสูตรเนี้ยจะเป็นสูตรที่มีแคลอรี่ต่ำกว่า แล้วก็น้ำตาลต่ำกว่านะคะแล้วก็การันตีด้วยแบบ healthier choice นะคะแล้วก็เรื่องรสชาติเนี่ยก็การันตีผ่าน TIPCO ว่าอร่อยมากค่ะ
คุณน้ำตาล บอกเลยว่าเป็นไอดอลของมิลลี่มากๆ คือสวยแล้วก็หุ่นสับเป๊ะปังมากๆเลยค่ะ ขอเริ่มที่โค้ชแอนก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชแอ
สวัสดีค่ะคุณมิลลิสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
นสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อยากจะให้เล่านิดนึงว่าการที่จะได้มาซึ่งเรือนร่างและหุ่นแบบนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างไหนโชว์หน่อยได้ไหมคะรบกวนยืนโอ้โห
ค่ะ อือหือ ได้เลยค่ะยืนนิดนึงค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
คือบอกเลยว่าหุ่นดีมากๆ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
รู้เลยว่าต้องออกกำลังกายหนักเลยใช่ไหมคะ
จริงๆก็เรียกว่าให้ไม่หนักมากแต่ว่าสนุกกับการออกกำลังกายมากกว่าค่ะ แล้วก็สนุกกับการดูเองแล้วก็สนุกกับการเลือกทานอาหารดีเลือกเครื่องดื่มดีด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ แล้วคือหุ่นสวยหุ่นสับเป๊ะปังมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ครับผมขอบคุณค่ะ
คืออยากจะรู้ว่าแล้วแบบอย่างมิลลี่อย่างเงี้ยเป็นแบบวัยรุ่นใจร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากจะออกกำลังกายวันนี้แล้วสวยพรุ่งนี้เลยเนี่ยเป็นไปได้ไหมเอ่ย
ค่ะ โอ้โฮได้ค่ะ ถ้าใจเราสวยยังไงก็สวยค่ะ
ได้ด้วยโอ้
ใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ โอเค ใจเราสวยยังไงก็สวยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ เดี๋ยวไป follow แล้วไปเดี๋ยวไปออกกำลังกายตาม
มาติดตามได้เลยเพราะว่า จริงๆถ้าถามว่าได้หุ่นนี้ยังไงเนี่ยแอนมองว่าแรกๆถ้าคุณมิลลิอยากเริ่มแรกก็อาจจะตั้งเป้าหมายแบบสั้นๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าอาทิตย์นี้ฉันจะแบบลดน้ำตาลลงอาทิตย์นี้จะแบบปรับสูตรแบบอ่าเกลียดเปลี่ยนมาเป็น TIPCO หวานน้อยแบบนี้ไม่เติมน้ำตาลแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย ขายของเก่งด้วยนะคะเนี่ย
<laughs> ค่ะก็คือไปก่อนอาทิตย์นี้ลองมาดื่ม TIPCO ก่อนจากที่เคยดื่มอะชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เปลี่ยนมาเป็นดื่มเครื่องดื่มที่ว่าไม่เติมน้ำตาลแล้วก็อะไรอย่างงี้ไปก่อนได้ค่ะ
อ่า เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่พอ อาทิตย์หนึ่งเราทำได้เงี้ยเราก็เริ่มมีกำลังใจแล้วและแน่นอนแอนบอกบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะแค่อาทิตย์เดียวยังไงเราก็จะเริ่มแบบกลับไปทานหวานอย่างเดิมไม่ได้แล้วหนึ่งแล้วก็อ่ะอาทิตย์ต่อไปเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเดี๋ยววันนี้จะออกกำลังกายสักวันละสิบนาทีตั้งเป้าหมายสั้นๆแล้วก็ทำให้สำเร็จเราก็จะเริ่มมีกำลังใจพอเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้ ค่ะ โอ้ยเลิศมากขอบคุณมากๆสำหรับ
ค่ะ
trick ดีๆนะคะโค้ชค่ะโอ้โห
ครับผม
บอกเลยว่าสวยมากๆ ตอนที่ได้ตำแหน่ง Miss Universe คือสวยแล้วนะคะ สวยที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้คือสวยขึ้นไปอีก อยากจะทราบว่า
เราเราต้องห้ามหยุดสวยค่ะ
เราต้องห้ามหยุดสวยใช่ไหมคะ เออเราจะเป๊ะปังตลอดไป อยากจะถามนิดนึงค่ะว่าทำยังไงนะคะ ถึงจะแบบดูแลตัวเองได้ขนาดนี้แล้วก็มีหุ่นดีแบบนี้ค่ะ
เรื่องจริงใช่ไหมคะ
เอาเรื่องจริงเลยค่ะ
เลี้ยงผีกะค่ะเอาล้อเล่น
ฮะ อ๋อใช่ ตอนนี้มีละครด้วย
โอ้
อ่ะโปรโมทหน่อยไหมคะโปรโมทหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะดูด้วยค่ะ
โอเค ฝากดูด้วย
เอาท่องคาถา เลยเหรอคะ
อ๋อต้องท่องคาถา
ไม่ค่ะก็ก็เอ่อดูแลเรื่องอาหารการกินค่ะ อย่างตอนแรกเนี่ยก็คือเรียนกับพี่แอน
แล้วนี่เป็นลูก
จริง ๆอันนี้คือ
อ๋อ
ศิษย์
ลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
ใช
ใช่แล้วก็เราก็แบบสนิทกับพี่แอนแล้วก็ได้ trick
่ หุ่นดีมาก ค่ะสนิทกัน
ได้ trick เล็ก ๆ น้อยๆที่แบบจากพี่แอนที่แบบบอกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ แต่น้องเป็นคนมีวินัยมากด้วย
หนักหน่วงมากค่ะกว่าจะได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
เราต้องอดทนค่ะอืมเราก็ต้องอดทนแล้วก็เรื่องของอาหารการกินก็เป็นส่วนสำคัญมาก
ค่ะค่ะ
ออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่เรื่องของการกินเนี่ยเป็นส่วนแรกเลยที่เราต้องแบบต้องคิดนิดนึงว่าเอ้ยเราอยากจะทานอะไร เราอยากจะแบบเป็นเลือกแบบไหนดี อย่างทุกวันเนี้ยน้ำตาลน้อยอ่ะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเหมือนกันที่เราอ่ะต้องแบบพยายามที่จะอ่าเลือกอาหารที่ดีให้กับร่างกายเรา เพราะว่าอย่างแรกเลยอ่ะมันมีผลเสียหลายอย่างในเรื่องของแบบผิวพรรณสิวอะไรเงี้ยมันก็สามารถขึ้นได้ แต่การที่แบบเราจะเลือกอย่างหนึ่งอ่ะ TIPCO ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะคะ ในการที่เราจะทานอาหารว่างอะไรเงี้ย
อืมขายของอีกแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณน้ำตาลบอกเลยว่า
นี่ค่ะ ค่ะต้องวอร์มนิดนึงเพราะวันนี้เล่นขาเยอะมากจริงๆค่ะอุ้ยดีมากเลยดีค่ะต่อเนื่องนะคะแอนขออีกสิบทีนะคะทีนี้หมุนกลับ
ไปเลยนะ
อ๋อครับ
ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตถามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม
ครับ
TIPCO Select แบบ Zero Say No ในวันครั้งนี้หน่อยละกันนะคะ
ครับ ครับก็ TIPCO ครับมุ่งมั่นที่อยากจะให้ผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับได้หันมาสนใจและก็ใส่ใจในสุขภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ในแง่ของวันนี้เองเนี่ยเราก็พยายามจะเป็นตัวตั้งต้นนะครับแล้วเราก็จัดกิจกรรมดีๆนะครับอย่าง Cardio Dance ที่เพิ่งจัดไปเมื่อกี้นะครับก็เพื่อให้ทุกๆคนโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับได้มาสนใจในสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวตั้งต้นในการที่จะดำเนินกิจกรรมต่อไปนะครับแล้วก็ในแง่วันนี้เองเราก็มีการ launch ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับก็คือ TIPCO Red Sweet นะครับน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำแอปเปิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสูตรหวานน้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่มเติมนะครับไม่ได้เติมสารให้ความหวานนะครับแล้วก็มีแคลอรี่เพียงแค่ เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะครับครับ
ค่ะ จริงๆในส่วนของความคาดหวังในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้อะค่ะ
ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับก็คือในแง่ของเอ่ออยากให้ผู้บริโภคได้หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆสิ่งหนึ่งก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่ที่อาจจะห่างหายจากการดื่มน้ำผลไม้นะครับได้หันมาดื่มน้ำผลไม้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าก็อาจจะมี pain บางอย่างที่ผู้บริโภคอาจจะออกจากตลาดในแง่ของน้ำผลไม้ไปนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้ก็คืออยากจะให้คนคนรุ่นใหม่เนี่ยได้หันกลับมาดื่มน้ำผลไม้มากขึ้นก็ดื่มน้ำผลไม้แอปเปิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ Less Sweet นะครับก็ No Sugar Added นะครับ No อ่า Sweetener นะครับ
ค่ะ อยากให้ฝากกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็หลังจากนี้จะมีกิจกรรมดีๆกับ TIPCO อย่างไรบ้างคะ
ครับก็ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีอันหนึ่งนะครับแล้วก็คาดหวังน่าจะเป็นตัวตั้งต้นที่ดีนะครับสำหรับผู้บริโภครุ่นใหม่ทุกคนนะครับแล้วก็ next ต่อไป TIPCO ก็คงมีกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็คงจะมีนวัตกรรมในการพัฒนาสินค้าอย่างเช่น TIPCO Red Sweet วันนี้นะครับเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกคน ให้ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ใส่ใจในสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากติดตามในแง่ของแคมเปญการตลาดนะครับแล้วก็ในแง่ของสินค้าใหม่ๆที่ TIPCO จะ launch มาในตลาดในต่อไปนะครับครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับ